Thank you สำหรับทรงผมนี้นัดหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆน,นะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัดบิวตี้เป็นกำลังใจให้นัดด้วยค่ะคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ